หลายคนเคยสังเกตบว่าบางทีการที่เขาไปเห็นคนสําเร็จบ่วจะสําเร็จในด้านนั่นด้านนี่หลายคนก็จะคิดว่าโอ้เรามีความโชคดีบัเรามีความเพียบพร้อมต้นทืนบัหรือว่าเรามีสังนั้นสิ่งนี้บอวจัา,จาสดาบ่าค่ะเขาไปคิดในสิ่งนั้นมันจะเป็นข้ออ้างไงคะบัวอยากลงมือเหตุนั้นเองเนาะสะน,นจาาา๋าสดาอยากจะให้เข้าใจในสิ่งสิ่งหนึ่งว่าคนที่จะสําเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่กจะประสบผลสําเร็จได้นั่น สิ่งหนึ่งที่ก็เจ้ามีนนก็คือการลงมือเหตุแลก็พัฒนาและก็การมกมุนบล่มเลิกหรือว่ายังไงว่าก็จะมีความหลงไหลมีความข้างไข่มีความหักมีความปรารถนาแบบแพงกล้าคล้ไยๆคือว่าเขาล้อมองมว่าเขาอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเขามีความอยากได้แบบแพงกล้าพอลจะสิเนาะ มันได้หมายถึงอย่างมันได้หมายว่าโอ้กะเจ้านี่เป็นคนพิเศษมาแต่ใส่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีพรสวรรค์ตา่างหมู่บอกว่อแม่นั่นเองเนาะทุกอย่างเขาจะสังเกตเห็นบอกว่าเมื่วากระเจ้าจะแสะดงมัญญกลธหรือแสดงกัญญาสินก็ตามเกิดมาจากอย่างการฝึกซ้อมนั่นเองเนาะว่ามีใหรจะเชื่อที่ว่าเกิดมาแล้วเกง่งบางคนกาจจะโชคดีว่า สมควิว่าเกิดขึ้นมาแล้วห้องเพลงอาจจะไม่ได้ไปเปียนห้องแต่ห้องเก่งกับมีส่วนแต่ผู้ที่ว่าฝึกพยายามเมื่อหนึ่งก็เก่งได้เส้นเดียวกันฉะนั้นจันร์สุดาอยากให้ทุกคนนั่นเข้าใจและก็มีกำลังใจว่าเขาไม่ต้องท้อเดอ้อถึงแม้ว่าเขาอาจจะบุมิสพรสวรรค์เขาอาจจะไม่ได้เก่งในด้านนั้นด้านนี้แต่ว่าเขามีอย่างเขามีความตั้งใจเพียรพยายามและผู้ที่สําเร็จนั่นกับโมเมนต์ผู้ที่ว่าจะเกิดมาแบบพิเศษวิโสหรือมีพลังอํานาจ แต่อย่างใดเพียงแต่เขานั้นกล้าตัดสินใจกล้าลงมือและมีความหมักหักข้างไครหรือว่าอยากได้แท้ๆสมมุติว่ายังไงเนาะคือถ้าจะไม่เห็ุคลิปคือจันสุดาสามารถเฮ็ดได้บอกว่าค่อยตั้งเป้าว่าค่อยจะเห็ดจะล้านคลิปส,สมมติจังสีเนาะ้ามื่อหนึ่งทันตั้งเป้าไว้แบบนั้นจันสุดาเสื้อว่าถ้าจะบ่ได้อย่างทานันก็จะเป็นคนที่เว้าเก่งขึ้นหรือท่านจะอาจจะได้ไอเดียมุมมองจังสิหล่บบอกให้ฮู้ว่าอย่างเขามาักหักอยากได้สิ่งใดแท้สิ่งนั้นมันก็นจะโบนีไปทางใดเพราะว่าอย่าง พอ้าเขาอยากได้ยสิ่งใดสิ่งนั่งก็จะมาหาเขาคือกันโอกาสคือกันเขาต้องรอมาหาเขาต้องเข้าไปหาโอกาสและจะสดาอยากจะให้กําลังใจทุกคนว่าเขาฝึกความกล้ากล้าที่จะเหตุกล้าที่จะทํากล้าที่จะลงมือและก็กล้าที่จะพัฒนาเยยนหูและจงเป็นคนที่แบบว่ากร้าหายมีความอยากเพียงพอแบบว่าคอยบอได้คอยบอ,ดดอ,ย,บอยอมนั่นเองเนาะคอยต้องเหตุแห้ได้ต้องสําเร็จเท่านั้นอยากให้ฝึกขึ้นแบบนี้มันจะช่วยอย่าง มันจะไปปรับเปลี่ยนมุมความคิดทั้งในแล้วมันจะซอยเขาลงมือเหตุและมือหน่งทานก็นจะเป็นโคนท้ทีประสบผลสำเร็จได้นั่นเอง